มันไม่มาเข้ากล้องน้องพลอย พี่น้อง โหดยามแรงๆถ้าโหดคำตอนเช้าก็คือเช้า สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์สกูสกุลมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องผัดสะลาสาวลาวคือเก่าบรรยากาศอยู่บ้านอยู่ซองอยู่บ้านซานคือเก่าบรรยากาศยามแรงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องผัดสะลากะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเกลือเป็ดแล้วก็ไปหาโหดสวนกับน้องโสมเนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือสิมากอยห้ำก่อนพี่น้องเป็ดยากเลย เป็ดกาหลายหลายพี่น้อง สิมากอยห้ำก่อนเด้อพี่น้อง เป็ดกะลายโตมึงนะพี่น้องมาเผา เผาถ่ากิน บ่จักไก่งวงบ่จักเป็ดพี่น้อง เอากดอันนี้เฮาสิเกลือให้เป็ดแล้วก็เกลือให้ไก่งวงเนาะพี่น้อง แม่ไก่น้องผัดสะลากับพี่น้อง นี่ เฮาก็สิไปเกลือเนาะบัดนี้พี่น้อง เยอะมากเลยเป็ดน้องผัดสะลากับพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิไปเกลืออยู่คอกอยู่สุ่มกันเลยน้องโซมาพี่สบายดีไหมนาง มาพี่มาพี่ มากับหลานเนาะพี่น้องน้องโสมเนาะทุกคนสบายดีดูสบายดี
สบายดี
อีนางสิพาเพจยังมาเนี่ย เกลือเป็ดเนาะ มื้อแรกขอยก็สิเลี้ยงตะกะแตนมาให้น้องโสมขัวกินเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องผัดสะลาก็สิพาเกลือเป็ดเดี๋ยวพาพาพ่อแม่พี่น้องก่อน มามาฮอตนี่เลย เออเออ เฮาก็ เฮากับค้างไว้พี่น้องอะไรก็สิพาเกลือไก่งวงกับเป็ดอยู่นอกมันบ่เข้านะทุกคน บ่โฮดบ่นาง มากับน้องโสมพี่น้อง ผักบัวเฮาบรรยากาศยามแลงอยู่สวนเด้อทุกคน แม่น้องพัชราไปน้ำมื้ออื่นเฮาสิออกไปหาขอดเกียรติกับแม่เฮาเนาะพี่น้อง มาแม่มาเข้ากล้องน้องพลอย พี่น้อง หดยามแรงๆถ้าหดขั้นตอนเช้าก็คือเช้าอลีเนาะถ้าจะหด ผักกาดก็คือเก็บ ขั้นสมพักใครอยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้อง หมักพริกก็มีเบิด เฮาต้องเฮ็ดแบบน้ำเบาๆถ้าน้ำแห้งนะมันจะหัก ต้นได้ ย่านเปียกพี่น้อง ย่านเปียก เฮาหดก็หดให้มันสุ่มๆโลดเนาะพี่น้องบ่ต้องว่าย่านเปลืองน้ำเด้อ หดให้สุ่มๆโลด บรรยากาศยามแลงๆหดสวนเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาโฮภาพน้องพัชราเลยพี่น้อง มากับน้องโซนส่วนน้องโซนไม่ได้เข้ากล้อง มะเขือกับพญาดกอลีโล มาอยู่พี่มาอยู่พี่ อยู่อะไรอยู่อะไร มากับหลานคนแล้วพี่น้อง ดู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  หดพักหดหนึ่งพอได้กินแต่ถ้าปลูกเองค่ะนะพี่น้องส่วนหลายชาวบ้านน้องพัชราที่มักปลูกเอง นิยมปลูกเอง แบบว่าคำตลาดนี่คือสิกินปุ๋ยแต่ว่ามื้ออื่นน้องพัสลาออกรักษาน้องพัสลาก็สิแบบหาเบี้ยผักบงมาปลูกนะพี่น้อง ปลูกออร์แกนิกเนาะพ่อ ปลูกออร์แกนิกพี่น้องแบบธรรมชาติบรรยากาศเนาะพี่น้องแบบว่าส่วนหลายเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ว่าเขาปลูกขายเขาสิใส่ปุ๋ย น้องพัสลากินแต่ผักธรรมชาติพี่น้องผักเล่นนี้แม่เอามาแต่หน้ากากำลังหน่วยใหญ่ที่ได้เก็บกินที่ตามมาหุ่งเลยพี่น้องเอ้ย มะเขือกระดกดุก เจ้าอยากเมื่อแล้วนาง ผักก็สิสุ่มเฮาพดเนาะพี่น้อง พอปิดน้ำเท่าไหร่ หดแล้วแหละพี่น้องปิดน้ำแล้วก็ ตอนนี้ก็แล้วเลยเด้อพี่น้องโหดผักยามแลงเด้อทุกคน นี่ มะเขือเฮาพี่น้องอันนี้มันเป็นต้นเก่าหรือแม่ตัดออกเลยนี่ ป๊าดต้นน้อยๆนี่กะพี่น้อง นี่กะพี่น้อง บรรยากาศก็ค่ำเลยพี่น้องมื้ออื่นน้องพัสลาก็สิพาเขียดหาสอนกุ้งกับอีแม่เนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจน้องพัสลาเดียวกะ สิไปหาเลาะเบิ่งบรรยากาศแถวบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องกะเนาะมื้อแลงก็สิพาย่างเขียดก้านเขียดพี่น้อง ก้านตะกแตน นี่ก็สิเป็นผักแป้นพี่น้อง ผักเฮา ป๊าดหลายเลย ค่ำเลยพี่น้องบ้านน้องพัสลาสิ สิเงียบๆสงบตื่นตอนเช้ามาเนาะพี่น้องเฮาก็มาขัวตั๊กแตนเด้อทุกคน ตั๊กแตนนี่ไปไปหาเยี่ยงมื้อคืนนี่กับมือได้พี่น้องคนอื่นแห่งได้หลายส่วนน้องพัสลาได้กับประมาณสามนี่เนาะพี่น้องก็พ่อขัวอยู่พ่อกินอยู่พี่น้อง สิมาปรุงก่อนเด้อทุกคน ตั๊กแตนขัวเมื่อคืนนี่ส่วนน้องพัสลายังบ่ได้แต่งเพศเลยพี่น้อง หน้าสดแล้วก็บ่ได้ใส่ติ๊กสิมาใส่เกลือแต่คือสิเค็มใช่ มาใส่เกลือแล้วก็ใส่แป้งนัวพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำตาล ขั่วตั๊กแตนพี่น้อง สิสุกแล้ว พอดีน้ำมันบกอีกใส่รอบสอง มาเด้อมาเด้อกินขั่วตั๊กแตนนำน้องผัดสลาเลยพี่น้องไปย่างกับมือเลย อาหารเช้า แม่นตั๊กแตนพี่น้องหน่อไม้ต้ม แจ่วพริก มาพี่น้องกินข้าว